สวัสดีครับ ผมนายอัครากร อัครชยังกูร หนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์แปดสองหกสี่ครับ ผมนำเสนอเรื่อง โปรโมชั่น โฆษณา โฆษณา สื่อสาร โฆษณา ทีวี เรดิโอ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร การประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ เผยแพร่ก็คือแจกข่าวสารแถลงข่าว ทำสื่อหนังสือพิมพ์เหรอ แจ้ง จัดกิจการพิมพ์เป็นจัดพิเศษ การตลาด การตลาดทางตรง ไม่ผ่านคนกลาง ไม่เน้นการตอบสนอง
เออทำป้ามึงเหรอ
งานส่งเสริมการขายก็จะมีลดแลกแจกแถมชิงโชค มีการจำกัดเวลาด้วยนะครับ การใช้พนักงานขาย ใช้ใช้งานนำเสนอผลสำเร็จด้านการขายสูง ขอบคุณครับ